ไม่ยาวนะครับไม่เครีดงไม่ไม่คุยกันจบก่อนเเดี๋ยวต็คุยกันก่อนอ่าี่แจงไป้จบตั้งไต่ที่เดียวั้แต่ทีเดียวตั้งนิดหนึงก็เดี๋ยวก็จะคุยกันงจะมปนใกล้จบแล้วใช่ไเหลือนิดเดียวพูดกลับลงมาแล้วอ่าเอาไปเร็วครับเอา เมือสนีมนม้มีการไก่เกียร์ครัรบเมือ่อสักครู่นี้มีการไก่เกียร์นะครับทางคุณปูเนี่ยเสนอจะจ่ายล้านสี่แสนนะฮะนะครับทางเราเนี่ยก็ลดเขาเหลือเท่าไหร่เนะ <6 S 1> ล,ล้านหกล้านแปดก่อนตอนแรกของเรถล้านแปดแล้วก็ต่อรองมาเหลือประมาณล้านหกก็ยังยังยังไม่จบเกือบจบแล้วนี้รอท่านผู้กับคุยอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องตัวเลขนะว่าเขาจะจ่ายเราที่ล้านสี่แล้วต่เราอยากก็เอาร้านหก นะครับอันนี้เรื่องแรกนะ,ะครับอ่าคราวนี้ก็จะมาชี้แจงเรื่องตะก,กี้ที่พี่ประมาณทนายประมาณนะเลยครับแล้วก็คุณปูคุณหานมาพูดเนี่ยคือเรื่องแรกเนี่ยสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย2มีนาคม67เนี่ยนะนะครับเป็นการกู้เงิน2ล้านบาทนะครับอ่า2ล้านบาทตามนี้เลยะนะฮอ่อ2ล้านบาทและมีการคิดดอกเบีย้ยกันในตาร้อยละ15ต่อปีไม่ใช่ร้อยละเท่าไหนนร่ทนายบอก100เท่าไหร่ พันแปดอะไรไม่ใช่นะอันนั้นพี่ประมาณแกอาจจะจําคดีผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะอันนี้แกร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้นเนี่ยครับเขียนชัดเจนนะร้อยร้อยละสิบห้าต่อปีนะพี่ประมาณแกบอกไปคิดเป็นชั่วโมงเลยใช่ป่ะอ่าเมื่อฟังนั้นเขาเขาคำนวณจากเงินดอกที่ที่สเตตเมนต์นะครับสเตตเมนเต์นแล้วเขาเลยคำนวณเป็นรายปีให้ว่าะจะกลายเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่มันก็เลยออกมาเป็นอ่านั้นเป็นความเข้าใจเขาตอนนี้เราดูเริ่มต้นเนี่ยสัญญา2มีนาโอเกตเนี่ย เราเราทำสัญญาอย่างนี้ยเราเป็นทนายเราก็ต้องคุยเรื่องหลักฐานนะนะเนื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงก็คือ, 100, อคร้อยละสิบห้าต่อปีเพราะนั้นเราไม่มีการทําอะไรที่ผิดกฎหมายเลยไม่มีการคิดดอกเบี้ยเกินตานะครับแล้วก็เช็คนะครับสกี้ทางคู่กรณีบอกว่าเป็นการเช็คคำประกันนะฮะสัญญาเขียนไม่ชัดครับเช็คชําระนี่เงินกู้นะภาษาไทยไม่ต้องตีความนะเวลามีคดีความก็ต้องเอาตัวนี้เราไปฟ้องร้องกันนะก็คือเช็คชําระนี่ไม่ใช่คำประกันนะนะครับ นะข้อความชัดเจนครับลายมือเนี่ยผู้กู้ก็ฝ่ายคุณปูแล้วก็ฝ่ายผู้ให้กู้ก็น้องลูกหมีแล้วก็มีนายวัฒนาเป็นพยานเนี่ยครับแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่า,าส่งกระดาษเปล่าให้ให้เขาเซ็นใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ,ะเรามาีไปไหนแล้วมือถือลายอยู่ที่ต่อ,อนะครับเราเราเขียนไว้เราเขียนเอกสารทั้งหมดเลยแล้วก็เราลูกหมีก็เซ็นคนที่หนึ่ง Alors, ทายานก็เซ็นคนที่ şey. 2แล้วเขาเป็นคนเซ็นคนที่3ค่ะม ok, ีหลักฐานค่ะกระดาษไปนั้นไปนี้ใช่ไหมครับกระดาษกระดาษที่ลุงหมีส่งให้เขาเซ็นคือไปนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะนี่ครับเนี่ยนะก็คือข้อความเดียวกันข้อความเดียวกันข้อความเดียวกันเราเซ็นก่อนไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าอย่างที่เขาพูดและส่งลายให้เขาดูนะครับไม่ใช่กระดาษเปล่านะครับนะฮะแล้วก็ตะกี้บอกว่ามีการอะไรนักคิดดอกเบี้ย เกินอะันตราอะไรต่างอ่ะว่าทางเนี้เป็นฝ่ายเรียกดอกเบีย้ยเราจะให้ดูเลยว่าคนที่เรียกดอกเบีย้ยหรือคนที่เสนอดอกเบีย้ยคือใครอ่ะดูเลยฮะอ่ายกตัวอย่างะนะครับะนะฮะคนที่เสนอดอกเบีย้ยก็คือฝ่ายของคุณปูถูกไหมทุกครั้งอ่ทุกครั้งะนะฮะทุกครั้ง,งนะการที่ลูกหนี้เสนอดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะผิดกฎหมายจะมากกว่า115ต่อปีหรือไม่ไม่มีความผิดมีคำพักษถานกาแล้วอันนี้คือหลักฐานนะฮะนี่ครับ ะะเห็นอนาะการคิดดอกอะไรต่างนี้อันนี้คือฝ่ายทางคุณปูอันนี้คุณลูกหมีเจ้านี่นะนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียกดอกเบี้ยเขาเสนอเองหมดทุกครั้งมีเนะนี่ยนี่ฮะอันนี้หนึ่นนะอ,อันนี้ก็เหมือนกันนะครับฝ่ายของทางคุณปูนะเสนอดอกเบีย้ยนะครับเพราะเขาต้องการที่จะได้เงินจากเราเขาเสนอหมดเราเรา,เราไม่ได้เรียกจะผิดต่อเมื่อเจ้านี่เรียกนะครับนะีบ่้ความรู้ตามกฎหมายนะทุกอันมีหมดครับเนี่ย ค่าน้ํามันรถฟุ Bonjour ้งกิฟยอดคืนกําไรต่างๆเขาจะเสนอหมดเพราะว่าเขาอยากได้เงินนะครับเขาเขามีความประสงค์จะได้เงินจากเรานะฮะแล้วก็นี่ครับนะเ,เราจะได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะเป็นคนจัดให้เราหมดเสนอมาเพื่อจะได้เงินจากเรา <imar S 1> แลักษับแบบนี้หมดนะครับ แต่ฝั่งไหนเขาบอกว่าเป็นการร่วมลงทุนกันอันนี้ลูกหมีทราบไหมคะว่าเป็นการลงทุนอะไรยังไงอ๋ออันนั้นสิที่เขาพูดอ่ะลูกหมีไม่ได้สนใจจริงๆเพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหมีโอนเงินให้เขาในบัญชีเขาเวลาเคลียร์เงินกันก็แค่พี่ปูกับลูกหมีเขาจะเอาเงินไปทําอะไรก็มันเป็นเรื่องของเขาและลูกหมีก็เคยบอกแล้วว่าไหนคือเพื่อนพี่ปูหรือลงทุนอะไรหรือแชทอะไรก็ไม่ได้เคยให้เราดูก็มันเป็นเรื่องของเขาเราไม่ได้สนใจซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเพื่อนที่เขาบอกเลยไม่เคยเห็นค่ะ บอกทั้งทั้งเขาค่ะว่าเงินที่เวาไปไปทําอะไรเขาบอกว่าเขาไปลงทุนกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะแต่เรารู้เรารู้อยู่แล้วเราโฟกัสที่ตรงจุดคือเราเงินเราให้เขาให้พี่ปูไปพี่ปูก็มาคืนแค่นั้นเพราะเขาจะไปทําอะไรก็เรื่องของเขาค่ะอย่างวันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจ่ายนี่เหลือได้แล้วก็เขาจะทําการที่จะฟ้องกลับในเรื่องของการทําให้เขาเสียชื่อเสียงประมาทใดๆลูกหมีไว้ไงครับหนุ่มก็เอาเป็นเรื่องๆไปค่ะก็คือจ่ายจ่ายให้หมดก่อนดีกว่าเพราะลูกหมีี่ย จริงๆแล้วลูกหมีก็มียอดให้ยอดที่บวกมานะคะติดเขาต้องให้เราอ่ะหนึ่งล้านแปดแล้วก็เขามาเขาคิดของเขาเป็นล้านสี่ลูกหมีก็บอกเลยว่าอ่ะง,งั้นลูกหมีให้ล้านหกจะได้จบก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะให้ล้านหกหรือเปล่า,าบอกว่าดอกเบี้ยที่ที่โอนให้ลูกที่ลูกหมีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกําไรจากการขายสันค้าอันนี้เราเคยได้ส่วนนี้บ้างไหมคะคือมันเป็นเรื่องของเขาไงคะเพราะมันเป็นคาพูดข,ของเขาลูกหมีไม่รู้จริงๆเพราะว่า อย่างที่บอกลูกหมีโอนเงินให้พี่ปูพี่ปูก็ควรที่จะโอนเงินกลับในวันที่นัดแต่ละครั้งแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกครั้งมันโอนไม่ตรงแล้วมันก็เลื่อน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 ตลอดอย่างดอกเบี้ยรายชั่วโมงที่เขากางให้ดูเมื่อกี้ครับอันนี้มันเป็นข้อเสนอจากตัวเขาหรือว่าทางเราเป็นคนคิดครับทุกครั้งเป็นข้อเสนอจากพี่ปูค่ะเพราะลูกหมีไม่ได้ไปทําอะไรเงินลูกหมีห ش ش อยู่เฉยเขามาเสนอทุกอย่างเขาจัดการหมดเลยและดอกเบี้ยรายชั่วโมง หลักฐานการโอนของลูกหมีก็มีมันไม่เป็นคําพูดแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นจริงหลายชั่วโมงค่ะแล้วก็มีคลิปเสียงด้วยฮะแล้วก็มีคลิปเสียงคลิปเสียงด้วยทุกครั้งก็มีอมนะคะกล้เริ่มต้นละค่ะเพราะพี่กูบอกว่าเหมือนที่เข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือพี่ลูกมีมากกว่าเหมือนการหางานให้เพราะลูกมีมาขอความช่วยเหลือตรงนี้เพียงไรนะฮะก็ไม่ใช่นะคะก็ลูกหมีก็ ช้ชีวิตของลุงหมีตีกอล์ฟกับลุงหมีแต่ถ้าพูดคุยกันทั่วไปอ่ะแน่นอนเราอยู่ในวงการบันเทิงเราก็พูดคุยแบบนี้ได้แต่ลุงหมีไม่ได้แบบไปกราบขอร้อง<ม>เขาที่ต้องช่วยลุงหมีลุงหมีก็มีงานทํานักเรียนลุงหมีสอนเดินแบบมา20ปีและนิสัยลุงหมีมีเท่าไหร่ก็สอนเท่านั้นแต่ที่เขาพูดเป็นเรื่องพูดคุยกันแต่ถ้าลักษณะการพูดของเขาทําให้ลุงหมีดูแย่ก็เรื่องของเขาค่ะเมื่อกี้เขาฝากไว้ว่าเวรกรรมมีจริงแล้วก็เขาเจะแบบอ๋ออันนี้แน่นอนค่ะ เวรกรรมมีจริงแน่นอนค่ะคุณทําอะไรกับลูกหมีไว้ลูกหมีก็จะรับผิดชอบและคุณทําอะไรกับใครคนอื่นๆท่านอื่นรายอื่นไว้เดี๋ยวคุณก็ตามรับผิดชอบเช่นกันค่ะกังวลไหมว่าเขาจะฟ้องเรากลับในเรื่องของหมินประมาทนะครับกังวเลเยครับก็ม,มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่คะก็ลูกหมีก็พูดตามความจริงทุกอย่างเพราะว่าลูกหมีเป็นผู้เสียหายอยากได้เงินคืน ตามสิ่งที่พูดทุกอย่างค่ะก็ก็รอดูก็พก็อมสูใช่ไหมครับก็อยู่กับอาจารย์เดชากับพี่ปุ้งแล้ว้อมสูชูสองนิ้วหน่อยโอเคพี่ปุงพูดค่ะว่าเขาเหมือนสายช้าแค่วันเดียวแล้วยูกก็เป็นโชคเป็นข่าวใหญ่เนี่ย่ะพี่จะดูเอกสารทั้งหมดไหมล่ะคะคำพูดหรือคลิปเสียงทั้งหมดไหมล่ะคะว่ามันจ่ายช้ากี่วันมันที่ลูกมีบอกเลื่อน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 บันไดเลื่อนเนี่ยมันแปลว่าช้าชั่วโมงเดียวหรือวันเดียวหรอคะ เพราะว่าพี่พีนักข่าวทราบอยู่แล้วซึ่งมันมันมันเป็นมันไม่ใช่อะบ่อยครั้งไหมครับในการที่ผัดวันผัดวันอคะครั้งเดียวเลยก็ถ้าเกิดเดือนหนึ่งเป็นสามสิบวันหกเดือนนี่รวมแล้วก็เป็นถือว่าเกินเป็นเดือนมาเป็นก็คือไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนแต่ช่งบรรยากาศที่ที่เจอกันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ยังไม่ได้เจอกันยังไม่ได้เจอเขายังไม่ให้เจอกันแยกกันอยู่ถ้าสมมุติว่าเขาดีเดันที่ล้านสี่นะคะครับ ก็ต้องพิจารณาก่อนดับแรกนะอันที่ <S 2เนี <S <S yani ่ยจะจ่ายวันนี้เลยหรือเปล่าอ่าถ้าจ่ายวันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาพิจารณาอืมถ้ากวันนี้ร้านสีก็คือก็ต้องดูก่อนว่าเขามีเงินจ่ายหรือเปล่าวันนี้เราดูก่อนเขาบอกว่ามีเงินมีเงินมีเงินเลยเขาจ่ายวันนี้จบเลยครับก็เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปคุยเนี่ยตอนนี้พู้มกับรออยู่ลูกหมีทอไม่อยากถ้าสมมติว่าจ่ายวันนี้เลยจริงๆอ่ะลูกหมีอ่าที่ลูกหมีทำราคามาที่บอกร้านแปด ถ้าเกิดแฟแฟนักเลงกันพอนะคะแล้วก็เพราะเป็นเครื่องทางต้องร้านหกค่ะร้านหกจบสวยเลยไหมครับจบดีมากเลยค่ะยังม,ม,ม,มองหน้ากันติดคะลูกหอ๋อมองได้อยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเราเรื่องเป็นเรื่องๆไปนะคะทุกอย่างก็จบเป็นวันๆไปลูกหมีก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าอาจจะมีความคิดของเขาหรือวิธีการของเขาซึ่งก็มันเป็นเรื่องของเขาและแล้วลูกหมีก็เป็นเรื่องของลูกหมีถ้าจบที่ร้านหกก็ โอเคแล้วก็ใช้ชีวิตกันต่างคนต่างอยู่ได้นะคะโอเคแต่เขาบอกว่าพร้อมจ่ายแล้คือสิ่งที่เราเออกมาพูดมันทำให้ครอบครัวเขาเสียนมสกุลเขาเสียค่ะเอาจริงๆถ้าดูจากในข่าวต่างๆลูกหมีไม่ได้พูดอะไรถึงนมสกุลหรืออะไรต่างๆะะลูกหมีพูดเรื่องราวที่ลูกหมีเจอและเหตุการณ์ที่ลูกหมีเจอหรือว่าลูกหมีจะไปในปานนั่นคือสิ่งที่ลูกหมีไปในปาลแล้วหมีทําให้หมีทุกข์หรือมีความสุขนั่นก็คือการกระทําของหมีมันเป็นเรื่องของลูกหมีซึ่งแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบเรื่องของเขาที่เขาจะพูดคือยืนยันว่าเงินที่ทางคูณปลุกไปเป็นการกู้ยืมไม่ได้ร่วมลงทุนไม่ได้ร่วมค่ะไม่ได้ร่วมค่ะคือร่วมลงทุนมันต้องมีการตกลงกันว่ากําไรขาดทุนยังไงนะโดยโดยหลักกฎหมายนะ,ะเช่นลงทุนเท่านี้กําไรใครลงอะไรยังไงแล้วกาไรขาดทุนเราไม่มีไม่มีมมครับแล้วก็ตะเกียที่พี่ประมาณนะมาพูดเนะี่ยที่มีเรียกอะไร<อ>ชาร์ตไง,ไงชาร์ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญาคู้นี้เลยนะ มันเป็นเรื่องการกระทําที่ก่อนหน้านี้ซึ่งมีการคู่เงินกันประมาณกี่ครั้งเนี่ยก็สามสิบครั้งเกินค่ะเกิน30ครั้งมันคู่กันหลายครั้งแล้วพี่ประมาณพูดกับสัญญาเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันเป็นเหตุการณ์ตะกี้ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ก่อนวันที่2มีนาหกเจ็ไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้ที่มาแจ้งความที่นี่เลยนะครับครับโอเคค่ะคเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยอย่างเจอหน้ากันจบยงงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกันถ้าคุยกันจบแล้วเจอ พี่ผ่านเขาเรียกไอพนักงานไก่เกียร์เขาพนักงานไก่เกียร์เดี๋ยวไปคุยู่กันที่ต้มีที่้มีถ่ายา้องียิ้มกัได้ได้ได้ครับขอภาพนิ่งต้องนี่หนะค่ะหนึ่งสองสามโอเคครัี่ต้องมีทนาย้องนี้นะคะัพี่เจมสหนึ่งสองหนึ่งฝาโชว์แชทให้แน่นอนโชว์โชว์ไหนสัญญา้ร่สัญญาก็ได้สัญญาก็มีหน่งสองหนึ่งสองมครับตรงกลางกลางกลาง

ไม่นานไม่นานเอ้าตรงไหนตรงไหนคิดว่าจบไหมวันนี้อ่อมีโอกาสจบสุดนะเอ่อเพราะคุณกลับลงมาแล้วคุณกลับลงมาแล้วชั่วโมงเลยไม่ถึงไม่ถึงเลยไม่ถึงชั่วโมงเลยนะไม่เกินไม่เกินคุณกลับลงมาแล้วลดลดเลยกลับมาสามความการก็ก็แล้วแต่เขาไงไอ้เราไม่มีปัญหาหรอกชั่วโมงนึยเหรอชั่วโมงเลยเหรอไม่น่าเกินไม่น่าเกินเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวเดคุยพูดกลับแล้วก็เดี๋ยวทนายคุยกันอ่า ว่าเดี๋ยวเขาไปคุยแล้วเจ้ยน้ำว่าลงมาก็เดี๋ยวลงมาเพราะว่าเดี๋ยวผู้กับรออยู่อ่ะก็มีโอกาสสูง